แม้ว่าความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาจะปรากฏออกมาในรูปแบบของการปะทะทางทหาร และการอ้างสิทธิ์ในดินแดน แต่เบื้องหลังของความตึงเครียดที่ยืดเยื้อนี้ มีปัจจัยหลายประการ โดยหนึ่งในนั้นคือทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ในเขตแดนพิพาท บทนำ ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่ทวีความรุนแรงขึ้นในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2568 ซึ่งส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บล้มตาย และการพลัดถิ่นจำนวนมาก มีรากฐานมาจากข้อพิพาทดินแดนที่ยืดเยื้อมานานกว่าศตวรรษ แม้ว่าประเด็นเรื่องปราสาทโบราณ และแผนที่อาณานิคมจะเป็นจุดสังเกตหลักของการปะทะ แต่การเข้าถึงและควบคุมทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่พิพาทก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนความตึงเครียด และผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ของทั้งสองประเทศ เนื้อหา เหตุผลที่แท้จริงเบื้องหลังความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชานั้น ซับซ้อนและมีหลายมิติ โดยทรัพยากรธรรมชาติเป็นหนึ่งในปัจจัยที่อยู่เบื้องหลัง 1. ทรัพยากรพลังงานในพื้นที่ทางทะเลที่ทับซ้อน การอ้างสิทธิทับซ้อนในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ ทั้งประเทศไทยและกัมพูชา มีพื้นที่อ้างสิทธิทางทะเลที่ทับซ้อนกันอย่างกว้างขวาง ซึ่งเป็นผลมาจากการประกาศเขตไหล่ทวีป หรือเขตเศรษฐกิจจำเพาะ ของกัมพูชาในปีพ.ศ. 2515 และของไทยในปีพ.ศ. 2513 ศักยภาพด้านน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ พื้นที่ทางทะเลที่ทับซ้อนกันนี้ โดยเฉพาะทางใต้ของเส้นขนานที่ 11 องศาเหนือในอ่าวไทย มีศักยภาพสูงในการสำรวจและผลิตน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ การพยายามในการสำรวจร่วมในปีพ.ศ. 2544 ทั้งสองประเทศได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ MOU เพื่อพัฒนาพื้นที่พิพาทร่วมกัน แต่ความคืบหน้ามีน้อยมากนับตั้งแต่นั้น การวิพากษ์วิจารณ์ภายในประเทศ ในประเทศไทยเสียงอนุรักษ์นิยมที่ใกล้ชิดกับกองทัพ ได้วิพากษ์วิจารณ์แผนของรัฐบาล ในการเจรจากับกัมพูชา เพื่อสำรวจแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติร่วมกันในพื้นที่ทางทะเล ที่ยังไม่ได้ปักปันโดยเตือนว่า การกระทำดังกล่าวอาจทำให้ประเทศไทยเสี่ยงต่อการสูญเสียเกาะกูดในอ่าวไทย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าประเด็นเรื่องทรัพยากรพลังงานมีความอ่อนไหวทางการเมืองภายในประเทศอย่างมาก 2. ทรัพยากรบนบกในพื้นที่พิพาท แร่ธาตุและป่าไม้ การควบคุมพื้นที่พิพาทตามแนวชายแดน รวมถึงบริเวณใกล้เคียงปราสาทโบราณ อาจหมายถึงการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่า เช่นแร่ธาตุและพื้นที่ป่าไม้ แม้ว่าข้อมูลที่ได้รับมาจะไม่ได้ระบุรายละเอียดของแร่ธาตุที่เฉพาะเจาะจงในพื้นที่พิพาทไทยกัมพูชา แต่การควบคุมพื้นที่เหล่านี้ก็มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ความสำคัญทางยุทธศาสตร์ พื้นที่เหล่านี้มักเป็นพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยาก และยังไม่ได้มีการทำแผนที่อย่างเพียงพอในอดีต ซึ่งเพิ่มความซับซ้อนให้กับข้อพิพาท 3. ปัจจัยอื่น ๆ ที่ขับเคลื่อนความขัดแย้ง แม้ว่าทรัพยากรธรรมชาติจะเป็นปัจจัยสำคัญ แต่ความขัดแย้งนี้ยังได้รับอิทธิพลมาจากปัจจัยอื่น ๆ ที่ฝังรากลึก ข้อพิพาทเรื่องเขตแดนและแผนที่ ความไม่ลงรอยเกิดกับแผนที่ที่จัดทำขึ้นในยุคอาณานิคมฝรั่งเศส โดยเฉพาะแผนที่มาตรา 1 ต่อ 200,000 ที่กัมพูชาใช้ และแผนที่มาตรา 1 ต่อ 50,000 ที่ไทยใช้ เป็นรากฐานของข้อพิพาท การอ้างสิทธิ์ในปราสาทโบราณ เช่น ปราสาทพระวิหาร ปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาควาย ไม่ใช่แค่จุดทางภูมิศาสตร์ แต่เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของอัตลักษณ์และมรดกของชาติสำหรับทั้งสองประเทศ ทำให้การอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่เหล่านี้มีความอ่อนไหวทางอารมณ์และการเมืองอย่างยิ่ง ความรู้สึกชาตินิยมที่รุนแรงในทั้งสองประเทศ สามารถถูกจุดชนวนได้ง่ายจากเหตุการณ์ชายแดน ซึ่งนำไปสู่แรงปะทะจากสาธารณะต่อผู้นำทางการเมือง ให้ใช้จุดยืนที่แข็งกร้าว ความขัดแย้งทางชายแดน ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมทางการเมืองภายในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทย ที่นายกรัฐมนตรีแพทองธาร ชินวัตร ถูกสงบปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการข้อพิพาทนี้ ในกัมพูชา ฮุนเซน ก็พยายามจุดชนวนความขัดแย้ง เพื่อเสริมสร้างการสนับสนุนทางการเมืองให้กับรัฐบาลของบุตรชายของเขา บทสรุป สรุปได้ว่าแม้ว่าข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาจะปรากฏออกมาในรูปแบบของการอ้างสิทธิ์เหนือปราสาทโบราณ และเส้นเขตแดนที่คลุมเครือ แต่ทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะศักยภาพด้านน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในพื้นที่ทางทะเลที่ทับซ้อน และแร่ธาตุหรือป่าไม้ในพื้นที่บนบก ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความขัดแย้งนี้ การเข้าถึงและควบคุมทรัพยากรเหล่านี้ มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ และยุทธศาสตร์อย่างมากสำหรับทั้งสองประเทศ ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้เกิดความตึงเครียดที่ยืดเยื้อ และเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขปัญหาอย่างสันติ ดังนั้น เหตุผลที่แท้จริงในการสู้รบจึงไม่ใช่เพียงปัจจัยเดียว แต่เป็นการผสมผสานระหว่างข้อพิพาททางประวัติศาสตร์ ข้อพิพาททางด้านดินแดนและวัฒนธรรม ความรู้สึกชาตินิยม และผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติ การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน จึงจำเป็นต้องใช้แนวทางที่ครอบคลุม ซึ่งจัดการกับปัจจัยพื้นฐานทั้งหมดเหล่านี้อย่างรอบคอบ
และต้องขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลจาก Al Jazeera apnews.com และ straittimes.com